I'm begging, begging you.
ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ RACHAN ผู้ชนะสิบทิศนะครับวันนี้อยู่ในเว็บ Lucky Niki นั่นเอง วันนี้ก็เป็นการมาเล่นในส่วนของกำไรรายวันนะครับรอบแรกนะเวลาก็ทุ่งเที่ยงนะครับเที่ยงครึ่งนะ สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับมีทุนเข้ามาที่ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิม ก็คือกะมาเล่นสั้นแหละวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็คือ เน้น เน้นในส่วนของกำไรเนี่ยเอาที่แบบว่าความเป็นไปได้เนี่ยให้สูงที่สุด อ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นกำไรผมจะหนีทันทีอันนี้คือแบบแผนในการที่ผมจะเล่นวันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นมาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูทิศทางตอนเนี่ยคือ สังเกตห้องนี้ที่ผมเลือกมาเนี่ยสังเกตนะครับว่ามันเป็น pattern ที่ออกเบิ้ลนะเป็นลายเบิ้ลส่วนมากเลยเห็นปะ แดงสองน้ำเงินสองแดงสองสิ่งที่เห็นเนี่ยคือยังไม่มีปิงปองเกิดขึ้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราลองมาดักเล่นดู ก็คืออย่างนี้เลยง่ายๆเลยนะครับแบบมองตรงไปตรงมา ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับพยายามเข้าใจอะไรที่มันง่ายๆเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นง่าย อันนี้เป็นเป็นทริคที่ผมใช้มาโดยตลอด สังเกตนะว่าผมจะเป็นคนที่เลือกห้องเนี่ยไม่ซับซ้อนเลย อ่ะ คือเราจะสามารถพูดอธิบายได้เพราะเราเข้าใจแต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้องไหนที่ผมรู้สึกว่าไม่คุ้นเคยเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามัน มันเหมือนไม่ใช่เราเราจะไม่เล่น เพราะแบบนั้นผมอาจจะไม่ไม่เข้าใจเท่าไหร่ อ่ะมาลุ้นมาดูนะครับ แต่มันก็ยังเป็นลายเบิ้ลอยู่นะยังไม่ออกเป็นปิงปองเลยนะครับตอนนี้ banker สิบไม้ player เจ็ดไม้แล้วก็มีเสมอเนี่ยสองไม้ สำหรับห้องนี้ ยังยังถือว่าอยู่ช่วงต้นเกมนะครับอันนี้คือต้นเกม อ่ะมาลุ้นมาดูไม้แรกกันหน่อย เปิดมา หน้าสวยป๊อกอืมเอ้ยคู่คู่คู่ คู่มานะ โอเคโอ้เปิดเปิดแรกมาที่คู่เลย โอ้โหดวงอันนี้คือดวงจริงๆนะ อ่าถือว่าโอเคเลยนะครับเปิดแรกมาเราได้คู่เลย ถือว่าเป็นการเป็นการเปิดมาสวยนะ ไม่โดนค่าผ่านทางนะครับ นะโอเคมาดูต่อนะครับ ซึ่งหวังว่านะหวังว่าจังหวะที่เราเล่นเนี่ยจะมีปิงปองเกิดขึ้นนะ ต้องมาดู มันอาจจะเป็นลายเบิ้ลแบบนี้หรืออาจจะลากลงก็เป็นไปได้นะครับมันไม่ได้หมายความว่าไอ้สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นการคำนวณเฉยๆแล้วก็วิเคราะห์ความเป็นไปได้เท่านั้น แต่ถ้ามันเกิดขึ้นก็ถือว่าตามที่เราได้กะไว้นะ ตามที่เราได้แบบว่ามาคำนวณไว้โอเคอ่ะมาแล้วฮะตอนนี้มาแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นจังหวะนะซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ไม่ได้แบบมามั่นใจหรอกครับว่ามันจะออกเป็นปิงปองตอนไหนแต่เราเห็นแค่ลายมัน มันเป็นลายเบิ้ลมาติดติดเกินไปไงยังไม่ไม่ได้เปลี่ยนแบบว่า pattern ใหม่ก็เลยแบบลองกะดู สุดท้ายก็กำลังจะมาจริงๆนะครับมา คุยได้เลยนะพอมันเกิดขึ้นนี่คุยได้เลยพูดได้เลย <laughs> อ่ะ มาลุ้นมาดูกันต่อนะครับ ถ้าเข้าไม้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะปิงปองแบบจริงๆเลยนะ ก็คือจะเป็นปิงปองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเนี้ย มาดูกัน แปดกับหกมา สาม หนึ่ง โอ้โหโห เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เต็มคาราเบลนะครับ สรุปว่า โดน โอ้โห ไม้นี้ สรุปว่าโดนนะครับ ก็ ไม่ลากนะครับ ยังไม่เป็นปิงปอง กลับมาเบิ้ลใหม่หรือเปล่า อ่ะ ไปต่อก่อนนะครับ ทบสู้นะ จริงๆผมกลัวมันจะลากลงมาด้วยซ้ำนะ อาจจะลากลงมาเป็นสามก็ได้นะครับ ไม้เนี่ย ไม่แน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรมาการันตีได้ <laughs> ว่าว่าไม้นี้เราจะรอดเสมอไป <laughs> อ่ะ หกกับห้า อุ้ยโอเคกง โอเค ปอกเก้านะครับปอกเก้าอ่ะ อ่ะลงอก <laughs> ลงอกนะยังถือว่ากลับมายังถือว่าไม่ได้ลากลงเป็นสามนะก็อุ่นใจได้ในระดับหนึ่งนะ อ่ะทีนี้ก็ไปเหมือนเดิมนะครับต่อให้ลักษณะลายมันอาจจะเป็นลายเบิ้ลก็ได้เกิดขึ้นได้เหมือนเดิม แต่ผมก็เล่นไปเรื่อยๆของผมนะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับค่อยๆดูกันไป ซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าตอนเนี้ย มันยังไม่ได้เกินสามตัดอันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าทำให้เรายังอุ่นใจได้อยู่ นะครับ แล้วปิงปองยังไม่ได้มา pattern ไหนที่ยังไม่ได้มาเนี่ยโอกาสเกิดขึ้นจะมี แต่ถ้ามันลากเป็นปิงปองจ๋าๆเลยเนี่ยอาจจะเจอช่วงลากกลางเกมอย่างเงี้ย ต้องระวังคู่มาอีกแล้ว โอ้โหห้าเพิ่มไหมเพิ่มแต้มเอาสิครับมาได้คู่ด้วย โอ้พระเอกจริงๆนะไพ่คู่ของเรานี่คือพระเอกจริงๆนะตอนนี้กำไร สองพัน แล้วนะครับ สองพันสองร้อย จริงๆมันได้ค่าข้าวค่ากาแฟแล้วนะ ถ้าจะให้พูดแบบตรงๆเนี่ย อาจจะจะไหลให้ดูอีกนิดนึงแล้วกัน วันนี้อาจจะได้ปิดจ็อบไวแน่เลยดูละลักษณะลายเป็นใจนะ อย่างที่บอกนะครับว่าวันไหนเนี่ยถ้าจังหวะมันเป็นใจหมายคำว่าเป็นใจเนี่ยหมายถึงว่า เล่นแล้วมันแบบบวกติดๆกันเนี่ย เท่ากับว่าจังหวะเป็นใจเท่ากับว่ากราฟเราขึ้นถ้าหนีได้หนีอันนี้ผมพูดเลยนะอย่าพยายามอย่าไปแช่ ถ้าแช่เนี่ยส่วนมากก็จะกลับมาโดนเหมือนเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นจังหวะกำไรได้ไวเท่าไหร่ ยิ่งหนีไวเท่านั้นยิ่งดีเลย เจ็ดสวย โอเคอ่ะจึงมาตอนเนี้ยมาเป็นปิงปองแล้ว อันนี้ใช้คำว่าปิงปองได้แบบเต็มปากแล้วนะฮะเพราะว่า สามไม้เนี่ยคือปิงปอง น้ำเงินแดงน้ำเงินนะฮะก็คือตอนนี้เป็นปิงปองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทีนี้เราก็จะตามกันไปต่อนะครับ แต่ว่าไม้นี้อาจจะขอแบบว่าเช็คๆดูมา drop เกมลงนิดนึงนะครับดูว่า มันจะเป็นปิงปองให้เราหรือเปล่า อ่า แต่ว่าถ้าพูดถึงในในมุมการอ่านเนี่ยคือปิงปองเนี่ยมาแล้วนะตอนเนี้ย แต่ตอนเนี้ยคือที่เราเช็คเนี่ยว่ามันจะไหลต่อเป็นไม้ที่สี่หรือเปล่านะครับ แค่นั้นเลย อ่ะ ตัวคูณสิบสามนะตัวคูณไพ่คู่ หนึ่ง เอ้าโอเคมานะครับมาแล้วนี่ไง โอ้โห พอเครื่องติดนี่มาเลยตอนนี้ บวกมาสี่ไม้ติดเห็นป่ะคือที่ผมอธิบายไปเนี่ย จะบอกว่าฟุกไหมก็อาจจะเป็นไปได้นะที่บอกว่ามากะเล่นปิงปองแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆเพราะตอนที่เราเข้ามาเนี่ยยังไม่มีปิงปองนะครับ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ สามพัน จริงๆเนี่ยลักษณะลายประมาณเนี่ยถ้าเล่นต่อเล่นได้นะฮะแต่แต่อย่างที่บอกไปว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นกำไรไวเท่าไหร่เนี่ยมันมันก็ถือว่าเป็นจังหวะดวงของเรานะครับมากเท่านั้นดังนั้นเนี่ยถ้าหนีได้ก็ดีนะครับค่อยมาลุยใหม่อย่างตอนนี้กำไรผม สามพัน เนี่ยผมได้ค่าข้าวค่ากาแฟค่าน้ำมันรถแหละอันนี้คือพอแล้วนะครับแต่แค่แบบอยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นกำไรสมมุติว่ามันเป็นกำไรเนี่ยหนีได้เท่าไหร่ยิ่งดีค่อยมาลุยใหม่แล้วค่อยว่ากันแต่ให้มันมีการถอนเนี่ยเกิดขึ้นก่อนนะครับก็เหมือนเราเป็นปลาเล็กนะครับที่มาแบกอาหารจากปลาใหญ่เนี่ยดังนั้นเราก็ใช้วิธีนี้ดีกว่ามันจะได้ยืนระยะยาวเนี่ยได้แบบปลอดภัยด้วยอะไรด้วยนะครับอ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม